สาว เราคิดว่านี่คือเครื่องบินและข้างหน้าคือผู้โดยสารเนาะยิ้มให้เขานิดนึง ด้วยความเป็นมืออาชีพ ไม่ลอกแรกถูกต้อง พร้อม เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจการประกาศ และการสาธิตด้านความปลอดภัยจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อ่ะ เตรียมชิ้นที่หนึ่งค่ะ ขอ seat belt อ่า สวย อ่ะ ยกขึ้นค้างไว้ ถูกไหม มาแล้วค่ะ ลูกเรือใหม่ของเรา แอร์อะไรคะ ขยายด้วย
แอร์กี่
อ่า สวยนะคะ กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดปรากฏขึ้น โดยเสียบหัวเข็มขัดทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ปรับสายให้แน่น อ่า แล้วก็โชว์ไว้ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ให้อภัยน้องใหม่ด้วย อาจจะมีติดติดขัดขัดบ้าง เพิ่งขึ้นเครื่องวันแรกนะคะ เมื่อต้องการปลดล็อก ยกหัวเข็มขัดขึ้น แล้วดึงปลายที่เสียบออกจากกัน
ดึงเลยแล้ว
อ่า ตอนนี้เครื่องเรากำลังจะถึงหัวรันเวย์เราจะเลี้ยว เรากำลังจะเลี้ยวแล้วนะคะ ตอนนี้เลี้ยวไม่ถึงไหนนะ อ่า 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 ค่อยๆ อ่ะ ได้ไม่เป็นไร น้องใหม่ น้องใหม่ เก็บได้เลยเอาวาง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นเสื้อชูชีพ วางไว้เลย วางไว้เลย จริงๆมันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ มัน มันจะมีอีกมากกว่านี้เลยแหละ แต่ว่าเราเอาน้องใหม่ให้ได้ฝึกละกันเนาะ อ่า อย่าเพิ่งนะ อ่า เสื้อชูชีพบรรจุอยู่บริเวณใต้ที่นั่งของท่าน นำเสื้อชูชีพออกจากถุง สวมลงทางศีรษะ ล็อกเข็มขัดและดึงให้กระชับเอว
ดูมาก
โอเค อ่า ตอนนี้อนาคตไกลแล้วนะ อนาคตดีแล้ว หยิบแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ่า เมื่อออกจากเครื่อง ดึงสายให้เสื้อชูชีพพองลม หากระบบพองลมไม่ทำงาน ให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง อนาคตเริ่มดีแล้วค่ะ ไฟที่เสื้อชูชีพจะติดอัตโนมัติเมื่ออยู่ในน้ำน่าสวยอ่าเอามือไผ่มือนิดนึงลูกไผ่มือไผ่มือไผ่ยังไงพี่วินทำให้น้องดูหน่อยไผ่มือทำมือสวยๆอ่าแล้วเอียงให้ผู้โดยสารดูนิดนึงไฟ
หันหันหัน
อ่า
หันตัวหันตัว
อ่าโอเคอ่ะแล้วก็กลับที่ค่ะ โอเค
มือลีดมาก
เป่านกหวีดเมื่อต้องการความช่วยเหลือ ปกติอันนี้เราเองพลาดนะลูกนะหนูจับอย่างนี้ เอานิ้วสอดนี้ค่ะและ เป่านกหวีดเมื่อต้องการความช่วยเหลือไม่ต้องเป่าให้ดูอ่ะจับใหม่ เยอะนะเอานิ้วเอานิ้วอย่างนี้ สอดเข้าไป สอดอย่างนี้สอดอย่างนี้ สอดแล้วยกขึ้นอ่าเท่ๆแล้วทำหน้ามุ่งมั่น รู้นะเธอนี่นกหวีด โอเค เป่านกหวีดเมื่อต้องการความช่วยเหลืออ่ะต่อไปค่ะออกซิเจนค่ะเตรียมยังไม่ต้องถอดออกลูกเวลาเราสาธิตเราจะใส่ไว้ เตรียมชิ้นต่อไป เดี๋ยวเราให้ตัดต่อใหม่ในคู่ต่อไปแล้วกันเนาะ คู่นี้อาจจะหลายเทคนิดนึงนะคะเดี๋ยวคู่ต่อไปที่ขึ้นมาขอแบบรวดเดียวเลยนะ
คู่นี้ดีไหมเนี่ยใส่เสื้อแดงสองคน
แล้วก็แล้วนี้ตัวเนี้ย
อาชีพเสริม
จับไว้ก่อน
มึงตอนนี้ห้านาทีแล้วที่กูอัด จริงจังเออ
อ่ามือมือ เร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 
เออ หลีดมาก
ในกรณีที่ระบบอากาศภายในห้องโดยสารสูญเสียการควบคุม อ่ะ นิดนึง อธิบายเออซ้ายยกมือขึ้นซ้ายแล้วก็ขวา ถอยไว้ก่อนนะโอเค หน้ากากออกซิเจนจะปล่อยลงมาโดยอัตโนมัติจากแผงเหนือศีรษะ โอเคค้างไว้นะคะต่อไป ดึงหน้ากากออกซิเจนลง สวมลงทางศีรษะ ให้อยู่ในระดับที่พอดีกับจมูกและปาก หลังจากนั้นท่านจึงช่วยเหลือเด็กและผู้โดยสารอื่น อ่าโอเคได้อยู่ นะคะปกติเวลาทำจริงๆจะมี detail ว่าหันขวาไปทางเดียวกันพอพูดถึงประโยคนี้หันกลับของน้องๆยังไม่ต้องแล้วกันนะเอาแค่รู้ว่าเราต้องหันแล้วก็แสดงนะคะอ่ะตัวนี้วางได้เลย ถอดออกซิเจนออกลูก อ่าวางขั้นต่อไปนะ
เดี๋ยว
เครื่องบินนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด
ยังยังเหลือโชว์แผน
แปด ทาง คือด้านหน้า สอง ทาง อ่า ตรงกลาง สี่ทาง
นี่ลีดมาก
เอ และด้านหลัง สอง ทาง โดยท่านจะสังเกตได้จากเครื่องหมายทางออกเหนือประตู และสไลด์นิรภัยได้ติดตั้งไว้ทุกประตู อ่ะ ยกมือวางลงได้ อ่ะ แล้วอะ ระบบไฟนำทางที่พื้นจะนำท่านไปยังทางออกฉุกเฉิน อ่า โอเค จากนั้นค่ะ
อดีตลีด
เราไปเตรียมอันนี้เลยลูก safety card ค่ะ นะ เอาหันหน้าให้ถูกต้องก่อน อ่า กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน เดี๋ยวก่อนลูก เราบอก position ก่อนไง จำได้ น้องบอกยัง บอกว่ามือยกขึ้นปุ๊บแล้วก็บอกว่าอยู่ใต้ที่นั่ง อ่า อ่า อยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการเปิดประตูในกรณีฉุกเฉินแล้วค่อยเปิดลูก อ่า เปิด หมุน และหมุนกลับ ถูกต้องสวยงามนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย